ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้เราจะมาหาใส่เบ็ดครับ หาใส่เบ็ดเหยื่อเขียด จะเป็นเขียดตายครับนี่ เขียดตายใส่เบ็ดสายครับ ใส่เบ็ดสาย ว่าปลาดุกปลาช่อนปลาไหลครับผม เขียดตายเมื่อกินหมดครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า จะได้หรือไม่ได้ ยังไง โอ้มืดทางนี้ <laughs> โอเคครับ เนี่ยผมมีใส่ไปข้างหลังผม แล้วก็ใส่ไปข้างหน้านู่นครับ ไปตามคลองไปนู่นครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ครับใส่เขียดตายครับผมนี่ เสียบ ผมเสียบค้างเลยครับ เสียบค้างมาถึง นี่ครับ เสียบคดนะครับ นี่ เสียบอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับผม นี่ครับ แหวกนิดนึงครับ แบกพอเป็นกระเบ้าครับผม นี่ครับเป็นกระเป๋า ก็ย่อนเขียดลงไปเลย โอเค มัดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวไหมวันนี้ โอเคใส่ต่อครับ ครับตัวนี้เป็นเขียด แต่ผมผ่าครึ่งครับผม ตัวมันใหญ่ครับ ไม่รู้ปลาจะกินไหม ครับใส่เลยครับผม ไม่แน่ใจว่าปลาจะกินไหมครับ เพราะมันไม่เต็มตัวเนาะ มัดสูงๆครับจะได้เห็นชัดๆตอนมายามเนาะ แต่โน้มมาได้ก็เรียบร้อยครับ สายเข่งๆโอเคแล้ว <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ตอนเย็นเนาะ ครับ ครับตอนนี้ก็แสงน้อยแล้วครับ ใส่ เบ็ดเหลือจะ ไม่ถึง10 คันแล้วครับ แต่ว่าแสงน้อยครับผม ถ่ายไม่ได้เนาะเดี๋ยว มาดุนกันตอนยามทีเดียวนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวใส่มันแล้วก่อนครับ เจอกันตอนยามครับ ครับ สวัสดีค่ำคืนครับผม มายามเบ็ดแล้วครับผม จะกลับบ้านไปหาคุณหมาคุณแมวครับ <laughs> โอเคมา คันนี้มีดึงครับ คันนี้มีดึง นี่ครับ สายตึงอยู่ครับ โอ้คือลอยแท้ดึงมาคือลอยแท้ โอ้ ดึงไปเฉยๆครับไม่ติดครับ โอ้ยรอยหลุดรอยพันกัน ก็ใส่ไว้ใหม่ครับผม รอย กินจนพันจนนั่นครับ ใส่ไว้ไหมครับ โอเค ไปรุ่นขั้นต่อไปครับ คันนี้จะได้นี่แล้วครับนี่ สายเข่งเปี้ยเลยครับผม มีอะไรไหม โอ้เห็นตัวแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูครับผม นี่ครับเป็นปลาไหลครับผม ปลาไหลแต้มแรกครับ สุดยอด ได้แต้มแรกแล้วครับวันนี้ มาดูเสียบบังชอนตี แหมรอยพัน แต้มแรกครับ ขอปลดก่อนครับ ครับคันนี้ก็มีดึงเดียวครับนี่ สาย เข่งครับ หาอะไรไม่เห็นเลยครับผมอ่ะ เดี๋ยวผม หาก่อนครับแป๊บนึงนะครับ ครับ ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ ตัวที่สองครับปลาไหลครับผม โอ้ใสสวยครับ ปลดได้ไหมนี่ ในตัวเบ็ด โอ้ติดริมฝีปากนิดเดียวครับ ดีไม่หลุดเนาะ นี่ โอเค ใส่ถุงครับ แต้มที่สอง โอเค ครับ คันนี้ก็มีดึงอีกแล้วครับผม มีดึงอีกแล้ว นี่ครับ สายแข็งเปี้ยเลยครับ โอ้ ดึงมาลอยๆ แท้ เดี๋ยวเห็นมีไอ้เหรอ โอ้ สงสัยหลุดครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับ ไม่หลุดครับผม มีตัวอีกแล้วครับ นี่ ใส่เดียวกันเลยครับ ใส่สวยครับผม นี่ ตัวที่สาม สุดยอดครับ โอเค ปลดใส่ถุงกันครับ ครับ คันนี้มีสาย มีดึงครับ สายตึงครับผม โอ้ ดึงมาลอยๆ เลย <laughs> ไม่มีอะไรครับ มีแต่ตัวเบ็ดครับผม เอา ใส่เหยื่อใหม่ครับ คันนี้ดึงเลยครับ สายแข็งแนวเลย แต่ว่า ขาดครับ ขาด สายเข่งครับ ขาด โอ้ คันนี้ดึงเลยครับ สายเข่ง หลุดหลายตัวแล้วครับ ไม่มีตัว นี่ก็จะเหมือนเดิมหรอวะ โอ้ โอ้ย หลุดหลายตัวละ นั่น ไม่มีอะไรครับ นี่ หลุดครับ ได้แต่ปลาหลุดแท้วะที ใส่ไปครับคืนเนี่ย เหยื่อหมดแล้ว เหยื่อเหลือแต่สองสามตัวครับ เหยื่อหมด ครับ ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่สี่ครับผม นี่ครับ เขียดเต็มปากเลย เห็นแต่ตีนเขียด <laughs> ตัวใหญ่พอสมควรครับ ดูว่าตัวนี้โป่งมือผม ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าสวยครับผม อ่ะ เก็บครับ ครับคันนี้ไม่ดึงครับผม โอ้ทำไมมันลอยมาแท้ ไม่ดึงอย่างงี้ ดึงก็ลอยโอ้ ดูครับรอยมันฉินจนพันแบบ หมุนนะครับนี่ รอยรุดครับ ดูครับทุกคน นี่ครับ เป็น พันกันแบบ แต่ไม่อยู่ครับรอยมันรุดครับมาใส่เกียร์ไว้ครับ ในคลองไม่กินเลยวันนี้กินแต่ก็ หน้าล่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลอง มาใหม่ครับตรง หมูแพง จะซื้อไก่ครับ ซื้อไก่มาใส่เนาะ เดี๋ยวมันจะ กินครับผม จึ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคครับคืนนี้ก็ได้แค่4ตัวครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน มายามเบ็ดครับมากู้เบ็ดยามเบ็ดตอนเช้าครับ คอยมาดูผลงานกันครับว่า จะมีตัวไหม โอ้ เมื่อคืนได้ไป4ตัวครับ เลยว่าเดี๋ยว ลองดูหลุดตอนเช้าครับผม มันจะมีตัวไหม โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ขาดอีกแล้วครับขาดอีกแล้วนี่ครับ เชือกเส้นใหญ่ครับ ขาดครับ โอ้ โอเคครับผม ไปดูขั้นต่อไปครับ ครับคันนี้มีดึงแล้วครับนี่ แข็งเปี้ยเลยครับผม เดี๋ยวจะมีตัวไหม ลุ้นเลยครับ เดี๋ยวผม ดึงก่อนครับ ไม่มีอะไรครับ โอ้ ได้เบ็ดเปล่าครับ เอา ไปครับขึ้นครับ ครับคันนี้มีดึงครับผม มีดึงมีดึง เดี๋ยว จึ๊บ โอ้ไม่มีตัวครับ ดึงเฉยๆครับ โอเคเดี๋ยวใส่ไป นี่ครับผม ดึง จริงอย่าจะไปตั้งคือพวกนี้แหละครับ ผูกไปครับดึงโน้มลงมาเลยครับดึงโน้มลงมาเลยนี่ ดึงโน้มลงมานี่สาย เสียงเปี้ยเลย ลองดูเป็นยังไง มีดึกขึ้นไหม นิ่งครับ มีตัวไหมครับ
มีนะครับ ถึงมัน
สายหย่อนครับเหมือนจะไม่มีครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับ ครับผม ดูสายครับ ดูสายไกลๆครับผม ดึงแล้วครับดึงแล้วดูไปครับดูไปครับ
ให้ดูยาหน่อยเลย
โอ้ยดูสายเลยครับดู
ให้ดูปล่อยยาหน่อยเลย
ครับ
ไอ้กล้อง อะไรมันไอ้กล้องอะไรมัน ไม่ดึงดัง
เดี๋ยวผมค่อยๆดึงออกมาครับ เดี๋ยวตั้งไว้สูงๆครับเดี๋ยวดูปฏิกิริยาเป็นสักรอบครับผม <laughs> ช็อตครับช็อตครับดูการดึงของปลาครับ เริ่มดึงแล้วครับ ดึงยัง
ยัง
อ้าว นิ่งครับ
มัน กำลังบนลังกาหลังอยู่
มันกำลัง งูนี่ทำอะไรกูเว้ยเนี่ย
ลังกาหลัง3รอบ
นิ่งครับ
นิ่ง
เริ่มขยับนิดหน่อยครับ เริ่มขยับนิดหน่อยแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ เริ่มไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปครับดูยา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 ครับ ดูยาครับ เอา จัดการมันครับ ครับเดี๋ยวให้ พันช่วยครับผมเดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายให้ครับ นู่นไปทางนู่น
ต้องมาดึงหญิงนะเว้ย
โอ้ยต้องให้พันเนี่ยเนาะ ผู้เชี่ยวชาญครับผม
มันก็จะมาเรื่อยๆ
คือว่าอย่างนั้น เฮ้ยมันไม่พัน มันยังไม่ทันพัน
เดี๋ยวอย่ามันทัน
สู้ไหม
สู้
สู้อยู่ครับสู้อยู่
อย่ามันทันยาไหมเว้ยทันยาเบ็ดลายชื่อเว้ย เลย นะมันดึงไปเรื่อยก่อน
เหยื่อคือปลาไป
ไม่ได้เลย
เหยื่อคือปลา เบ็ดฝรั่ง ปล่อยดึงปล่อยไปปล่อยมาเนี่ย ไปพันยาเด้อ
เว้ย
เว้ยไม่มาครับ ต้องลงครับผม
ไหนเนี่ยโตปลา ไหนเนี่ย
มันจะไปไกลป่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใส่มันยาวอ่ะ
ยาวขั้นเดี๋ยว
ตัว
ไม่แก้สายตรงนี้หรอ อืม
เดี๋ยวถ้าโดนหลุดมือบุ ดูตัวมันนะครับมันจะใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง พี่น้องครับก็เสียงหน่อยเลย เว้ย
จะว่าอุ้ยบ่เคยอันนี้โปมือเนี่ย
ยังไม่รู้
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นครับแต่ลองอุ้ยเองก็ตกใจครับ
บอกด้วยรู้แต่ว่ามีปฏิกิริยานี่เซ็งใช่ไหมเลย แล้วก็รุดมืออีกเด้อ ก็แอบอีกเซ็งเลยแหละ เนี่ยไม่เห็นดึงสู่ดึงเสีย
เนาะ โอเคมันก็สู่อยู่
เออ โอ้พันกอไม่เลียว โอ้เขาได้อยู่ เบ็ดปักมือ
เอาคือว่าเบ็ดปักมือ แล้วมันมีตัวไหมเราคือเบ็ดคือได้ปัก
มี
หมูนี่ครับโอ้ ขอบคุณเจนลีครับผมนี่เอาขึ้นมาให้ครับ ตัวแรกของตอนเช้าครับผม ใส่สวยอยู่ครับ เก็บครับ ครับก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ยามตอนเช้าเนาะ นั่นคือได้สี่ กลางคืน ตอนเช้าอีกตัวหนึ่งครับผม ปลาไหล โอเคครับ ก็พอได้ขั่วครับผม ก็ได้ไม่เยอะเนาะ แต่ว่าก็พอได้ขั่วอยู่ <laughs> โอ้ย เหนื่อยครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมครับ เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กบพาลุยครับผม แล้วคลิปหน้าจะพาไปใส่เบ็ดตกเบ็ด หรือว่าไปหาผึ้งหาปลา คอยติดตามชมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม กบพาลุยครับ